หลังจากเราถ่ายกันมาหลาย อี พี แล้วเรารู้สึกว่าเจแปนแบบดูเฉาลงทุกวันครัวบ้านเนี้ย
มีไหม
พาสาวมาเข้าซ้ายเมื่อไหร่
ล่าสุดก็ยังไม่ถึงในครัวเลยหน้าประตูครัวก่อน ได้เอ๊ะได้เอ๊ะเฮ้ยเชฟพลอยเชฟพลอยอันนี้ได้หรือยังครับ
อยู่นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ
โอเค
ให้ผู้ชมดูนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
เว้ยเว้ย โอ้ยอย่าหยอกสิครับเป็นเบอร์ของเชฟพลอยนี่เบอร์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่า
ไข่ไก่วี อาร์ Face ครับนี่
คุณแพ้นี่มันหัวใจผมจริงๆเฮ้ยโทษโทษครับโทษครับโทษครับ
มันหัวใจห้าหกเนี่ย
มันทางของผมจริงๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยใหญ่กับเชฟล้านวิ
อร่อยใหญ่กับเชฟล้านวิว
วเฮ้ยยังไงสิ
หลังจากเราถ่ายกันมาหลาย อี พี แล้วเรารู้สึกว่าเจแปนแบบดูเฉาลงทุกวัน ใช่ไหม แล้วไหนๆวัน <laughs> รู้นี่รู้เหรอจะทำอะไร
มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดอยากอยากจะบอก
มันอะ อยากจะบอกมาหลาย อี พี แล้วว่า
อี พี แรกเนี่ย มาแก่เลย
เขาเขาแก่ประสบการณ์แก่ประสบการณ์
เอ้ยเก๋ามาเก๋ามาเก๋าเออมาเก๋าเลย
อี พี ต่อมาเป็นไง
เชฟบิ๊ก
อะ
ไอ้นั่นก็พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เขาพูดภาษาอังกฤษมึงฟังไม่รู้เรื่อง
และเชฟต่อๆมาผมก็ไม่อยู่อีก
แต่ อี พี นี้เอาเอาใจเอาใจเขาเห็นแบบห่อเหี่ยวมาหลาย อี พี วิ่งถามว่าครัวบ้านเนี้ย
มีไหม
พาสาวมาเข้าซ้ายเมื่อไหร่
โอ้โห ล่าสุดก็ยังไม่ถึงในครัวเลยหน้าประตูครัวก่อน ได้เอ๊ะได้เอ๊ะเฮ้ยเชฟพลอยเชฟพลอยสวัสดีครับ
อยู่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เจแปน
สวัสดีครับ
วันนี้ขอต้อนรับเชฟพลอยนะ
สวัสดีค่ะพี่แทน สวัสดีค่ะ
มาที่ครัวบ้านเจแปน
สวัสดีค่ะเชฟพลอยถาติการนันทจินะนะคะจาก Top Chef Thailand Season สองค่ะ
แล้วแล้วนอกจากนี้
ค่ะ
เชฟพลอยนี่คือเหมาะกับการมาสอนแปนมากเพราะเชฟพลอยมีโรงเรียนสอนทำขนม
อืม
อุ้ยเหรอครับ
ใช่
ใช่เป็นโรงเรียน
อยู่ที่ไหนครับโรงเรียนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สยามลีโดสยามค่ะ
ซึ่ง อีพี
ลายที่
นี้เดี๋ยวแปนจะอาสาไปช้อปปิ้งเอง
ยังไงก็ฝากซื้อของด้วยนะคะพี่เจแปนบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมานะครับ
บาย
เดี๋ยวมานะครับ เดี๋ยวมานะครับอ่า
นู่นประตูบ้านมึงอยู่นู่นบ้านมึงอยู่นู่น
ลืมเลยเชฟพลอยมาลืมไปหมดเลยว่าคืออะไรบ้านอยู่ไหน
อือหือ อร่อยจังเลยอ่ะหวาน หอมนุ่ม อืม อ้าวพี่ตกใจหมดเลยครับอยากจะบอกว่านี่คือกรณีพิเศษนะผมเนี่ยอยากชิมคุณพี่เขาเลยไปปอกผลใหม่ๆมาให้อร่อยมากครับพี่ อันนี้คือเมลอนญี่ปุ่นเนื้อเป็นสีส้มอย่างนี้เลยเนื้อสวยมากเลยนะเออสวยเหมือนพี่เลย เออแอบไปเติมหน้าเติมคิ้วหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยอุดหนุนเลยนะครับนี่เลยเดี๋ยวเอาแคนตาลูปแล้วก็เดี๋ยวเมลอนเดี๋ยวผมเลือกเองนะ เมลอนญี่ปุ่นเนื้อสีส้มนะครับผมนี่จาก วี อาร์ Fresh นะครับผม คุณภาพดีจริงๆนะครับเอามาสักสองอันละกันนะครับเพราะวันนี้เนี่ย เชฟพลอยเป็นเชฟเกี่ยวกับทำขนมหวานผมต้องใช้ใจในการเลือกแต่ก่อนที่ผมจะมาใช้ใจในการเลือก วี อาร์ Fresh เลือกให้แล้ว แคนตาลูปก็จะเป็นเนื้อสีเขียวแบบนี้เลย โอ้ยหอมมากหอมทะลุไอ้นี่มาเลยอ่ะ นี่นี่นะครับ คือผมยังอยู่ที่บิ๊กซีสาขาพระรามสี่เช่นเคยนะครับผมขนมหวานจะขาดไข่เป็นส่วนประกอบไม่ได้บางทีมันต้องใช้ไข่แดงไข่ขาวในการทำเป็นตีนะเราก็เลือกไข่ไก่ของ วี อาร์ Face นะครับแล้วแต่เลยนะครับมันมีหลากหลายเบอร์มากคุณก็ดูเบอร์เอาอ่าอย่างนี้ก็จะเป็นเบอร์ว่ารักแถบห้าแบบว่ารักเธอนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนของครบหมดแล้วนี่ผ่านไปแค่สิบนาทีนะที่ผมเดินอยู่เนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวนะเพราะทุกอย่างนี่คือครบจริงๆผมต้องรีบกลับไปที่บ้านผมแล้ว ผมปล่อยครัวไว้นานไม่ได้เพราะตอนนี้พี่แทนเนี่ยอยู่กับเชฟพลอยเชฟพลอยตอนนี้ น่าจะหลงคารมพี่แทนเป็นแน่แท้ไม่ได้แล้วมาสีหมอกลูกไป
นี
โอ้โหมาเร็วมาก
่ ดูซิว่าผมได้อะไรมา
อู้
นี่ผมได้นะครับแคนตาลูปนะครับแล้วก็เมลอนเนี่ยจาก
อะไรครับเนี่ย
วี อาร์ Fresh
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เมนูที่พลอยจะสอนเจแปนก็คือ
ชีสเค้ก in the box ค่ะ แต่ว่าตัวที่ผลไม้เนี่ยวันนี้เราใช้เป็นเมลอนกับแคนตาลูป
อย่างนี้ถือว่าดีไหม
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ เนื้อข้างในดูฉ่ำมากเลยสดมากค่ะ
สดมาก
นี่คือ วี อาร์ Fresh ที่มีผลไม้เนี่ย พิเศษนะ
ต่างจากต่างยังไงพี่กับผลไม้แบบที่อื่น
นี่คือตรงจากเกษตรกรมาถึงบิ๊กซีเลยไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง
อ
เฮ้ยื
ม
เพราะฉะนั้นราคาก็จะเหมือนจากเราไปซื้อจากไร่ ส่งมาที่บิ๊กซีโดยตรง
โอ้โห
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อันนี้วันนี้นะ
อืม
เนื่องจากเป็นครัวบ้านเขาพี่ยกให้เป็นลูกมือพลอยหนึ่งวันพลอยอยากใช้อะไรใช้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ
ครับเชฟ
โอเคค่ะทำวันนี้ชีสเค้กของเรามีสี่ขั้นตอนนะคะ ปกติที่ใช้ชีสเค้กเนี่ยจะใช้เป็นบิสกิตใช่ไหมคะ เราก็แบบเบื่อแล้วอยากหาไอเดียใหม่ๆให้ค่ะ วันนี้พลอยใช้ตัวนี้นะคะ แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปค่ะ อันนี้สะดวกมากๆเลยในการใช้
ก็อันนี้ก็สามารถซื้อได้ในที่บิ๊กซี
ใช่แล้ว วันนี้เราใช้ตัวที่เป็นแพนเค้ก mix ประมาณครึ่งถุงนะคะ เดี๋ยวอันนี้เอาไปไมโครเวฟก่อนนะคะ
สะดวก
ให้ละลายก่อนค่ะ
อันต่อไปคืออะไรครับ
รอเนยละลายแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ใช้ไข่หนึ่งฟองค่ะ วันนี้ใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ
เบอร์สอง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วถ้าเป็นเป็นเป็นเบอร์ของเชฟพลอยนี่เบอร์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดยัง <laughs> อันนี้ค่ะ
ไข่ไก่ วี อาร์ Fresh ครับนี่ นี่นี่แปน
คุณแทน
เออ แปนโทรเลยสายด่วนฮอตไลน์
คุณแทนนี่เป็นมารใจผมจริงๆ
หนึ่งเจ็ดห้าหกเนี่ยเบอร์สองนี่อันเดี๋ยวบอกความรู้นิดนึง
คือเลขถ้าเป็นเบอร์ศูนย์คือน้ำหนักเยอะที่สุดประมาณ หกสิบห้ากรัม แล้วก็เบอร์หนึ่งก็จะลดลงมาค่ะ เลขยิ่งแบบเบอร์สี่คือ
เบอร์สี่คือเล็กสุด
ลูกเล็ก ใช่ค่ะ
ของแป้นไข่เบอร์อะไรครับของแป้นไข่เบอร์อะไรครับ
ค่ะ
ที่บ้านที่บ้านที่บ้านผมก็เป็นเป็น
เบอร์สี่แหละเบอร์สี่เบอร์ห้า
เป็นเบอร์ศูนย์เลยผมใช้แบบไซส์ใหญ่ ผมใช้ใช้ไซส์ใหญ่เพราะก็จาก วี อาร์ Face เหมือนกันขั้นตอนต่อไปครับ
โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไป อันนี้เนยที่เราละลายมานะคะ เดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมทั้งสองอย่างเนี้ยลงไปด้วยกันนะคะ
มาครับเหมือนเรากรวดน้ำร่วมกันเลยอ่ะ เหมือนเราแบบกรวดน้ำอะไรเงี้ยไอตอน
ประโยคนี้ประโยคนี้กูรู้สึกเป็นสัมภเวสีเลยแบบยืนอยู่ข้างๆดูเขากรวดน้ำร่วมกันว่ะ
เดี๋ยวเราจะใส่วานิลาลงไปนิดนึง อันนี้ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ
หนึ่งช้อนชาประมาณนี้
ใช่หนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเทลงมาในนี้ได้เลยค่ะในชามแป้งของเรา
อ๋อ
แบนเคยทำขนมมาก่อนไหมเออเพราะเราสอนแบนทำอาหารมาหลาย
ผม
อี พี แล้ว
ผมเคยเอาจริงนะผมไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนนะ ผมเคยเอ่อลงเรียนวิชาโทเป็นเบเกอรี่
โอ้
จริงเหรอ
จริงครับ
เดี๋ยวให้จะแบนคนจากตรงกลางก่อนนะคะเทคนิคเนี้ยเวลาที่เราคนส่วนผสมที่เป็นของแห้งกับของเหลวเนี่ยเข้าด้วยกันจากตรงกลางจะทำให้ส่วนผสมไม่เป็นก้อนค่ะ
ได้ครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะพี่จะแบนเดี๋ยวอันนี้ไฟวาดวงเอาไว้แล้วนะคะ
ให้ทำไงครับ
เพราะว่าเท่ากับขนาดพิมพ์ของเรานะคะ
อ่าครับ
อันนี้แต่เราจะทำให้เล็กกว่านิดนึงเพราะว่าเวลาที่แป้งเอาไป
ฉัน มันจะแผ่มันจะแผ่
ไมโครเวฟถูกต้องโหเก่งมาก
มันจะแผ่
<laughs> ตักมาประมาณสามช้อนค่ะ
ทุกทีเชฟคนอื่นมาก็จะขัดเชฟ
เออถ้าจะทะเลาะเขาทุก อี พี อี พี นี้ทางเขาเลยรู้งี้ถ้าเกิดเขาเหนื่อยนะเราเอาเชฟผู้หญิงมาทุก อี พี เลยตั้งแต่แรกแล้ว
นี่ครับสามช้อน
โอเคค่ะ
หลังจากนั้น
ใช้หลังช้อนนะคะ
ใช้หลังช้อนถ้าหลังแหวนนี่คือเดี๋ยวจะน่าจะแหกนะครับต้องใช้หลังช้อน
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปไมโครเวฟแป๊บนึงค่ะ
ปึ๊บนี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเองครับ เราก็ใส่เข้าไปนะฮะท่านผู้ชมนี่ปึ๊บแล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
ใช้ไฟประมาณแบบเอ่อถ้าคือบอกอันนี้มันก็จะที่บ้านแต่ละคนเตาอบก็จะไม่เหมือนกันก็บอกว่าใช้ประมาณไฟกลางแล้วกันค่ะแล้วก็ใช้เวลาประมาณสองนาทีนะคะ
แตก
เฮ้ยเดี๋ยว
เริ่มจับ
ต่างนะ
เฮ้ย
เริ่มจับคือขอบมันต่างกันแล้ว
เอามันเป็นเอ้ยมันเป็นคุกกี้จริงๆ
แล้วก็แล้วก็เนยเริ่มแบบว่าเริ่มแตกออกมาแล้ว
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ใช่เรียบร้อยแล้วมาขั้นตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนผสมของที่เป็นชีสเค้กกันค่ะวันนี้เราจะใช้เจลาตินด้วยนิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นชามน้ำเย็นค่ะ
อันนี้คือได้แล้วอ๋อ ปึ๊บ ปึ๊บ
เราก็แช่ไว้สักพักนึงก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกนะคะอันนี้เป็นครีมชีส
โอเค เราจะใช้เท่าไหร่ครับต้องตวงเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้ใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะก็ประมาณก้อนหนึ่งพอดี
เราก็คนเอานะครับเห็นไหมดูเทคนิคนะผมก็ต้องหมุนโบไปเห็นไหมเห็นไหม
มาเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำผึ้งนะคะ
นี่
ส่วนผสมต่อไปเป็นโยเกิร์ตนะคะเพื่อเพิ่มให้แบบรสชาติมันมีความกลมกล่อมแล้วก็ละมุนมากขึ้น
อันนี้ต่อไปเราก็ใส่เป็น
กลิ่นวานิลาค่ะไม่ใช่ซีอิ๊วนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ
กลิ่นวานิลา ได้แล้วพักไว้นะครับโอเค
มาเดี๋ยวเรามาดูเจลาตินที่เมื่อกี้เราแช่น้ำเอาไว้นะคะเห็นไหมเขากลายเป็นแผ่นนิ่มๆแล้ว
นี่ไหมโอ้ นิ่มเลย
เราก็ต้องแบ่งส่วนผสมของเราเนี่ยออกมานิดนึงก่อนแล้วก็เอาไปทำร้อนค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่เจลาตินลงไป
กี่นาทีครับอันนี้
แล้วเจลาตินใส่ไปหรือยังครับ
สี่สิบวิก็พอค่ะ
สี่สิบวิอุณหภูมิประมาณ
เราไม่ใส่แล้วครับ
เดี๋ยวค่อยใส่ค่ะ
อ๋อไม่เอานี้เข้าไมโครเวฟ
ไม่เอาเข้าเพราะว่าถ้าเจลาตินเนี่ยเขาโดนความร้อนเยอะเกินไปเขาก็จะเหมือนคงคุณภาพเขาได้ไม่ดีเหมือนกันค่ะร้อนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่เจลาตินลงไปนะคะ
อันนี้ร้อนนะ
ทำไมมันดำๆวานิลาใช่ไหม
วานิลาค่ะ
วานิลาครับอันนี้ทำอะไรต่อครับ
อันนี้วิปปิ้งครีมค่ะเราก็จะมาตีให้เขาขึ้นฟู
มาตีวิปปิ้งแล้ว เดี๋ยวผมเองครับ
นี่คืออันนี้คือแปนก็เคยเรียนการทำแบบนี้มา
เคยครับ อันนี้ได้หรือยังครับ
ได้แล้วค่ะ
โอเค
ให้ผู้ชมดูนิดนึงอ่ะอ๋อมันก็จะขึ้นรูปมาเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าหยอกสิครับ
โอเคค่ะ มาเราก็จะผสมส่วนผสมลงไปให้เข้ากันนะคะ ค่ะ
เท้าเท้าความก่อนนิดนึงอ่ะอันนี้อันนี้อะไรนะ
ค่ะ อันนี้มีครีมชีสน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็จะมี
ครีมชีสน้ำผึ้ง
แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ
กลิ่นวานิลาแล้วอันนี้
ถูกต้องค่ะอันนี้จะเป็นตัวที่เป็นครีมชีสที่เราแบ่งออกมา
ครีมชีส
แล้ว
เพื่อไปทำ
เจลเจลา
ก็ใส่เจลาติน
ร้อนแล้วก็ใส่เจลาตินแผ่นค่ะ
ติน
ครับ
ส่วนอันนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ
ครับผม
ทำให้เนื้อของเขาเนี่ยไม่แน่นจนเกินไปค่ะเราจะผสมอันนี้ลงไปค่ะ
ครับผสมเลย โอเค ปึ๊บ
ผสมได้เลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวเจแปนก็ต้องตีแบบเมื่อกี้อีก
ตีอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนชั้นที่สองของเรา
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรครับเชฟครับ
มาคว้านเมลอนกันค่ะ อันนี้เอาไว้ตกแต่งด้านบนนะคะ แต่ว่าเนื้อที่เหลือไม่ต้องไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นแล้วก็ไปทำครีมกันค่ะ
คุณพ่อเป็นปกติห่วงไหมคุณพ่อห่วงไหมฮะ
ไม่ค่อยห่วงค่ะโตแล้ว
หรอ อ๋อไม่ค่อยห่วงแต่มานะ
<laughs> พี่แทนช่วยกดไหมคะ
คุณผู้ชมผมทำกับข้าว
แค่กดเองแค่กดเมลอน
ผมทำกับข้าว
เออ
ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้
พี่แทนปกติจับกดบ่อยไหม
ไม่ไม่ค่อยครับแปน
หรอ
อืม
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยทำอย่างนี้นะ
ไม่ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ทำไม่ทำอะไรแบบนี้ อืม
ยากไหมครับพี่แทน
กูขับตัวเองกูกดลงน้ำกลางเสร็จกูออกมาไม่ได้
ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำอะไรครับ
เดี๋ยวอันนี้ไปปั่นค่ะ
โอเค เบอร์หนึ่ง
อันนี้คืออะไรครับเชฟบอยบอกคุณผู้ชมหน่อย
Non-dairy whipping cream ค่ะ ที่เราเลือกใช้แบบนี้เพราะว่าเราจะผสมลงไปกับเมลอนหรือว่าถ้าเราทำแบบผลไม้อันอื่นนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเราเอาเมลอนใส่ลงไปในนี้เหรอ
ใส่ลงไปในนี้หมายถึงน้ำเมลอนที่เราปั่นไว้อะค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นรูป
ขึ้นง่ายมากเลย
มาค่ะ
เฮ้ยแต่แต่เนื้อมันเนียนสวยมากเลยอ่ะอันนี้คือ
คือเนื้ออะไรครับ
เอา เนื้อผิวเขามั้งอะไรของคุณ
เราจะใส่ตัวที่เป็นเมลอนแล้วก็แคนตาลูปลงไปอย่างละนิดนึงค่ะ พี่จะไปลองชิมนิดนึงนะคะว่าอันนี้มีรสชาติของแคนตาลูปดีค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
แล้วเราก็จะใส่อันนี้
วิปปิ้งครีมค่ะลงมาในนี้วิปครีมลงไป
ใส่เลย
ถ้าใครเรียนมากกว่านี้นะชื่อโรงเรียนอะไรนะ
พี พี Baking Studio ค่ะ
พี พี Baking Studio อยู่ลีโดสยามนี่เอง
ใช่ค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
เริ่มเข้ากันแล้ว
มาเดี๋ยวเราใส่ถุงบีบอันนี้เลยค่ะ เก่งมาก คือแบบทำเป็นจริงๆนะคะเนี่ยไม่ได้พูด
จริงครับผม
นี่คืออ๋อนี่คืออ๋อนี่นี่คือนี่คือทำเป็นจริงๆ
เล่น ทำเป็นจริงๆนี่คือแบบดูวิธีการปาดชามอะไรแบบนี้
อ๋อ
โอ้ ไม่ธรรมดา
นี่
นะฮะ
มาเดี๋ยวถึงการประกอบร่างค่ะให้วันนี้ให้พี่เจแปนช่วยทำได้เลยนะคะ
ครับผม ได้ครับยังไงดีครับ
อันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวที่เป็นคุกกี้ของเราลงไปค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาครีมที่อันนี้เราใส่อะไรบ้างคะพี่เจแปนจำได้ไหมคะ
มีครีมชีสมีวานิลา
ถูกต้อง
มีน้ำผึ้ง
สามอย่าง
นะครับ แล้วก็ตีเข้าไป แล้วก็เมื่อกี้มีเป็นวิปปิ้งด้วยข้างในนี้
อีกอันนึงที่ทำให้เขาเซ็ตตัวค่ะ
เป็นเจลาตินครับผม
เก่งมาก
โอ้โ
นะครับ
เก่งมาก
ห
และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือผมใส่ใจเข้าไปในนี้ด้วย
โอ้โห
อุ๊ยโทษโทษครับโทษครับโทษครับ มันทางของผมจริงๆ
แล้วพอเสร็จใช่ไหมคะเราก็เกลี่ยตรงนี้นิดนึงค่ะแล้วก็แล้วก็ถ้าอยากให้ข้างในมีไส้เนี่ยเราก็สามารถใส่ตัวที่เป็นเมลอนที่เราปั่นเอาไว้ได้นะคะพอทานเข้าไปก็จะมีเซอร์ไพรส์แบบมีไส้ข้างในด้วย
เกลี่ย อ่า อ๋อ
เสร็จแล้วก็เอาครีม cover ข้างบนอีกรอบนึงค่ะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วชั้นต่อไปนะคะอันนี้ตัวที่เป็น non dairy whipping cream แล้วเราก็ไปผสมกับน้ำเมลอนที่เราปั่นเอาไว้ค่ะ ข้างบนได้หมดเลยค่ะ
อันนี้คือตกแต่งและ
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ชื่อว่า
Melon cheesecake in the box ค่ะ
อืม
ลุ้นเหมือนกรรมการจะตัดสินนะคะเหมือนแข่งในรายการอีกครั้ง
ที่ตอนแรกสงสัยไงว่า
ค่ะ
เราไม่มีเตาอบ
อืม
เราใช้ไมโครเวฟตัวเดียว
ค่ะ
แล้วมันจะเป็นเค้กจริงๆเหรอมันเป็นเค้กจริงๆเออ
เป็นเค้กจริงๆค่ะทำขายได้จริงๆค่ะ มีความหอมของน้ำผึ้งไหมคะได้กลิ่นน้ำผึ้งนิดนึงไหมคะ
เห็นไหมข้างล่างข้างล่าง
อย่างแรกนะที่ผมรู้สึกนะผมรู้สึกว่าความหอม ของน้ำผึ้งเนี่ยมันจะปะทะลิ้นเลยอย่างแรกเลยนะหวานที่มันไม่โดดมากหวานที่แบบกำลังดีละมุนแล้วมันตัดกับตัวเมลอนกับแคนตาลูปที่แบบว่ามันสดชื่นเลยมัน fresh ขึ้นมาเลยแล้วก็ตัวเนื้อครีมนี่คือแบบว่าโหเนียนมาก
อืม
แล้วสุดท้ายมันจะตบด้วยความแบบเฮ้ย ด้วยความกรึบกรึบกรอบกรอบโอ้โห
คือมันมีการตัดกันของ texture ที่ ต่างกันตั้งแต่ความกรอบข้างล่าง ความเป็น creamy ของตัวเค้กตรงกลาง
ครีมชีสค่ะ
แล้วก็ความผลไม้เนี่ยมันก็จะมีความกรอบของมันใน texture อีกแบบหนึ่งเป็นอะไรครับแบน
ค่ะ
มันเป็นเหมือนแบบสัญญารัก
อืม
ที่มันจะต้องตาตึงอยู่ใน อี พี นี้คนอื่นจะรู้สึกยังไงไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่า เมื่อผมกินเข้าไปสัมผัสแรกมันคือเหมือน เชฟพลอยมาโอบอุ้มผมอยู่โอบอุ้มผมอยู่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะท่านผู้ชมครับผมว่านะมันคือความสดของอาหารแล้วก็วัตถุดิบที่เราเนี่ยทุกอย่างเลยนะอันนี้การันตีได้เลยว่าทุกอย่างที่เราทำในวันนี้คือมาจากบิ๊กซีหมดเลย
อ่าใครไม่มีอุปกรณ์อ่ะไมโครเวฟจานชามช้อนส้อมที่ปั่น
ใช่ค่ะ
หรือว่า
บิ๊กซีมีหมดทุกอย่าง
ของใช้ใดๆก็แล้วแต่นะครับ
อ่ะ คือสามารถไปบิ๊กซีสาขาใกล้บ้านคุณได้หรือ call chat shop เหมือนเดิมเจแปน
อืม
อืม
เรามีระบบ call chat shop จะโทรไปจะแชทไปหรือจะกดสั่งออนไลน์อะไรก็ได้ส่งถึงบ้านทันที
ครับ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะอร่อยใหญ่กับเชฟล้านวิว
กับเชฟล้านวิ ว